ทำชาบูกินเวลาจะสั่งอะไรเราก็สั่งแก๊ปเนาะสั่งมาแล้วก็มาวางทิ้งไว้หน้าบ้านแล้วเราก็ฉีดแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมตัวเอง เสร็จปุ๊บ วันนี้นะคะ จะสั่งก๋วยเตี๋ยวลืมดูเวลามัน 2 ทุ่มแล้วเนาะไอ้แก๊ปเขาก็ไม่วิ่งใช่ไหมล่ะพอแก๊ปไม่วิ่งตัวเองแก๊ปไม่วิ่งก็เลยต้องอะไรรู้ไหมแก๊ปไม่วิ่งก็เลยต้อง ขับออกไปซื้อบอกมองหน้ากันว่าถ้าเราไม่ออกไปซื้อไม่มีอะไรกินแน่คืนนี้คือสต็อกหมดแล้ว เราก็เลยขับออกไปตอน 20:17 น.ค่ะขับออกไปจากบ้าน 20:17 น.ไปตามล่าหาร้านก๋วยเตี๋ยวที่ยังไม่ปิดซึ่งมันจะเคอร์ฟิว 3 ทุ่มเธอออกไปเซเว่นยังปิดอ่ะเซเว่นคือ 2 ทุ่มครึ่งเขาก็เริ่มแบบเคลียร์ของแล้วไม่ให้เข้าไปซื้อแล้วอ่ะ โอ้ย ขับไป คอยกระย่านเพราะทันเวลาปันปันขับทุกคน ปันปันก็ขับช้าแม่ก็งงว่าทำไมไม่ขับเร็วๆมันจะเคอร์ฟิวแล้วมันจะไม่ทัน ปันปันก็ขับช้าแม่ก็มองปันปันก็เลยถามว่าแกร้านก๋วยเตี๋ยวมันอยู่ตรงไหนแม่ก็เลยบอกว่านู่นเลยไปเด่นสักหน่อยหนึ่งปันปันเหยียบปื๊ด แล้วปันปันก็บอกว่าแล้วทำไมไม่บอกก็นึกว่าอยู่แถวนี้ก็เลยชะลออ๋อความผิดแม่เองแม่นึกว่าแม่บอกแล้ว แล้วไปถึงกี่โมงนะกี่โมง เราถึงกี่โมงก็ 20:30 น.เนาะ 20:30 น.ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวจ้า เขากำลังจะเก็บร้านจ้าแม่ก็แบบรีบเลย เขาเก็บเส้นแล้วด้วยนะพ่อค้าแม่รีบแบบไปด้วยความเร็วสูง ปิดยังคะแล้วแม่ก็ทำหน้าแบบอ๋อปิดแล้วเหรอคะอย่างเงี้ยพ่อค้าหันมาปุ๊บมองหน้าสตันไป10 วิแล้วก็ นึกได้ว่าแม่เป็นลูกค้าประจำเขารู้ว่าแม่เป็นทีมชาติด้วยไงแม่ก็อ้อนไงปิดแล้วเหรอคะโอ้โหเคอร์ฟิวไปซื้อที่ไหนไม่ได้เลยมาไม่ทันไม่มีคนไปส่ง พ่อค้าก็บอกว่า อ๋อ ยังไม่ปิดครับเสร็จแล้วก็แกะถุงที่ใส่เส้นอะ ออกมาเทไว้เหมือนเดิมโอ้ยแม่นึกในใจแบบอุ้ยขอบคุณเขามากเลยอะเราก็เห็นเลยว่าเขาเก็บแล้วอะเขาก็ต้องบอกว่ายังไม่เก็บครับเพื่อที่จะมาทำก๋วยเตี๋ยวให้แม่ได้กินเป็นอาหารรอบดึกเพื่อชาติทุกคนขอบคุณร้านก๋วยเตี๋ยว Golden Holding สาขา แถวบ้านนะคะด้วยนะคะทุกคนแล้วแบบเขาให้เยอะมากเลยเขาก็ถามว่าเอาพิเศษไหมครับแม่ก็บอกว่าพิเศษสุดๆค่ะลูกชิ้นเอ็น เขาก็ให้มาเกือบ10 ลูกอ่ะตัวเองจริงๆมันต้องได้แค่6 ลูกนะได้มา10 ลูกอ่ะไม่รู้ว่าเขาให้จริงๆหรือเขาประชดแต่ว่าแม่ก็รู้สึกดีใจปลาบปลื้มใจแหละที่ได้